ตรงนี้หน้าหน้า inbox ตามตามที่ขอทวนปกติตรงหน้า inbox มันประกอบด้วยอะไรบ้างหนึ่ง inbox ถ้าเรามีโฟกัสก็จะมีโฟกัสแท็บหนึ่ง ถ้าเราเปิดตรงนี้มันก็จะมีโฟกัสกับ Other ถ้าเราปิดมันก็จะเหลือ inbox อย่างเดียว และการหาของมันอ่ะมันจะมีหลายแบบ ปกติในตรงเนี้ยมันจะ list มาตามเมลที่เข้ามา มันจะไม่สนหรอกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะ list ตามวันที่ แล้วก็ตามเมลที่เข้ามา อันไหนมันอันไหนก่อนในหลังมันก็จะเรียงมา ถ้าสมมติ user ถามว่า อันนี้มาเรียงจากอะไร ก็ถ้า user ถามว่าอันนี้มาเรียงจากอะไร ก็ลองไปที่ฟิลเตอร์ นี่มาเรียงทั้งหมดมา มันไม่สน แล้วเรียงทั้งหมดมาปุ๊บ แล้วมันซอสจากอะไรจากวันที่ และเอาเมลล่าสุดขึ้นข้างบน อ่า ดึงเมลทั้งหมด แล้วก็โดยอ้างอิงตามวันที่ แล้วก็เอาเมลล่าสุดขึ้นข้างบน
ข้างบน
อ่า อันนี้ถ้า user เขาถามว่า เออ มัน มันเรียงกันยังไง อ่ะ แต่ถ้า user บอกว่า ฉันต้องการเมลที่ฉันยังไม่ได้เปิดอ่านให้มันโชว์ ก็กดตรงนี้
Unread
unread มันก็โชว์มา ที่ยังไม่ได้เปิดอ่าน หรือ อ่ะ หรือ อ่ะ ปิดมาปุ๊บมันจะเป็นหน้าปกติ หรือถ้า user ถามว่าเอาเมลที่มันส่งถึงหาฉัน ก็กด to me มันก็ส่งเมลที่ใครก็ได้ที่ส่งหาฉัน ไม่ใช่ว่า ซี ซี นะเป็น to
อืม
อ่า โอเค
เอา to มาตรง
ใช่ใช่ อันนี้ก็ flag ก็คือมันการปักหมุดเดี๋ยวค่อยว่ากัน ส่วนใหญ่เขาไม่ใช้ใช้กัน อ่า ตัวนี้คือโชว์เมลที่มีไฟล์แนบ
ๆอืม
เนี่ย มันจะโชว์เมลที่มีไฟล์แนบ เพราะมันจะเกิดในกรณีไหน กรณีว่าเมลลูกค้าส่งมามีไฟล์แนบไม่รู้ฉบับไหน ก็ฟิลเตอร์ดีครับ เอาเมลเฉพาะที่มีไฟล์แนบ
เราก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นเมลไหนที่เขาส่งมา
<laughs> เออใน A เนี่ยส่งหลายฉบับเหลือเกิน แต่อันไหนที่ไม่มีไฟล์แนบ แล้วก็ฟิลเตอร์ เออ ก็ตามนี้หรือ sort ตามไซส์ตาม from ตามอะไรเนี่ย ตามความสำคัญ เห็นไหม
อ๋อที่เป็นพวกไหนแบบที่เขาส่งแบบเมลมา
สมมติว่า เออเมลที่ความสำคัญมีไหม โอ้ มันมี แต่ว่าอยู่ที่อยู่ที่นี่แหละ หรือหรือเราเซตอีกทีหนึ่งอ่า อ่า ตาม subject ตามอะไร ส่วนถ้าตาม from เนี่ย มันจะเรียงจาก A B C A ขึ้นต้นด้วย A ขึ้นก่อน แล้วก็เนี่ย ตามด้วย C อันนี้คือคนส่งนะ อ่า อ่า นี่คือ อันนี้หลักง่ายๆของการฟิลเตอร์นะจบเรื่องฟิลเตอร์เสร็จปุ๊บ อืม อ่ะ การสร้าง การสร้างโฟลเดอร์แยกมันดีตรงไหนอีกอันนึง โดยปกติว่าที่เราสร้างโฟลเดอร์ ซี ซี หรือว่า Archive เนี่ย ปกติ mail inbox เนี่ย มันจะขึ้นว่า เก้าสิบสี่ คือยังไม่ได้อ่าน ถูกต้องไหม
ใช่
แต่เราไม่รู้ว่าเมลของใครที่ยังไม่ได้อ่าน และถ้าสมมติว่าเมลเจ้านายเราอะ
อืม
สมมติว่าเมลเจ้านายเป็น คนที่ เก้าสิบสี่อะ
อืม
เราไม่รู้ว่าอันไหนมีความสำคัญ เจ้านายไม่ได้ปักหมุดด้วย ไม่สนไม่ปักหมุด
อืม
อ่า เราเราก็บอกเอองั้นเมลเจ้านายฉันสร้างอีกอาคายหนึ่ง ทำสมมติว่าอันนี้อ่ะสมมติว่าอันนี้เป็นเมลเจ้านาย อ่า อันนี้ก็ได้ อ่าสมมติว่า test นี่เป็นเมลเจ้านาย เราก็จะได้รู้ว่าเมลเจ้านายเราไม่ยังไม่ได้อ่านกี่ฉบับ แต่ถ้ามันอยู่ข้างบนเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าเมลเจ้านายกี่ฉบับ มันเป็นการฟิลเตอร์ มันเป็นการแยกเราด้วย อ่า โอเค ก็ ตรงนี้ อ่ะ มาถึงตรงนี้ต่อ ของการการสร้างเนี่ยมันแยกง่ายในการจัดการด้วย รู้สึกว่าผมไม่ได้ ผมไล่ดูตรงนี้ก่อนนะ Protect Office โอเค อ่า อ่า ไม่ใช่ อยู่ข้างบนนี่ กำลังไล่ดูว่าอันไหนที่ผมยังไม่ได้ Signature ไปแล้ว สะกดคำไปแล้ว Resend ไปแล้ว ตั้งค่าความสำคัญ Track Mail ไปแล้ว Duplicate Mail อ่ะ Duplicate Mail เดี๋ยวมา Template ไปแล้ว Duplicate Mail ลองเปิดดู ผมหาไปแล้วล่ะ อ่ะ ลองดู เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าฟิลเตอร์การหาเมล เนี่ย ถ้าไม่ได้ใส่ list ไว้มันก็จะลืม อ่า ถามว่า เนี่ย มันก็จะบอกว่า สมมติว่ามี user บอกว่า ฉันต้องการส่งเมลฉบับเดิม ข้อความเดิม หรือว่าต้องการ copy word ที่เขาเคยได้รับเนี่ย ได้ไหม มันจะมีอยู่สองอย่างนี้มันบอกว่า ถ้าคุณ เคยส่งไปแล้วเนี่ย ต้องการเมลฉบับเดิม มีวิธีวิธีแรก ผมว่าสมมติว่าผมใช้ตัวนี้เนาะ รายการที่ส่ง อ่ะ รายการที่ส่ง ผมอยากได้ message ไหนดี อ่ะ ผมอยากได้ message เก้าเก้า แต่ ผมทำไงดี มันไม่มีคำว่า dupe อะ มันไม่มีคำว่าทำแบบทำอีกชุดหนึ่งอะ มันไม่มี วิธีการง่ายๆ ง่ายๆนะ ที่เขาบอกนะ เพราะว่ามัน copy dupe ไม่ได้ วิธีการง่ายๆ สมมติว่าคนนี้ส่งมาหาคนนี้ เราต้องการเลขเก้าเก้า และต้องการอีเมลด้วย หรือว่าต้องการสมมติว่า เราในในในนั้นอ่ะมีเมลอยู่สิบคน โจทย์แรกคือ user บอกว่าต้องการอีเมลสิบคนเนี้ย ไปให้อีกชุดหนึ่ง เราต้องการก๊อปอีเมลยังไง อ่ะ ผมจะหาเมลที่มันส่งเยอะๆหน่อย อ่า ผมจะ อันนี้เมล อันนี้ อันนี้เมลส่วนตัว อ่ะ สมมติว่าผมจะเอาเมลนี้ ผมจะเอาเมลนี้ บริษัทด้วย อ่ะ สมมติว่าผมต้องการเมลนี้ โจทย์ user บอกว่า user ขี้เกียจ copy อีเมล ขี้เกียจ copy เนี่ย copy อีเมลเนี่ย ปียการเนี่ย อยาก copy อีเมล ทำไง
อืม
อันดับแรก กด forward นะครับ กด forward เลย มันจะ copy ไม่ได้ มัน มันไม่ มันไม่ให้ copy เห็นไหม
อ๋อ
อ่า มันไม่ให้ copy เลย เอามือลากมันก็ไม่ให้ copy user บอกว่าต้องการอีเมล หนึ่ง สอง สาม สี่ คนเนี่ย ต้องการเพื่อส่งอีเมลอีกชุดหนึ่ง อันดับแรกกดคำว่า forward ครับ forward เสร็จปุ๊บ มันจะมีอีเมลอยู่ข้างล่าง ฮะ ลากเลยครับ
ลองก๊อปไปวาง
<laughs> ใช่ ลาก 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 แต่ต้องอย่าลืมนะครับ ทุกเมลมันจะถูกคั่นด้วยตัวนี้อยู่ อันนี้คือคั่นของใครของมัน สมมติว่าเราต้อง เราไม่เอาคนนี้ เราจะเอาคนนี้ ปื๊ด copy ไป แค่เนี้ย แล้วก็ อันนี้คือการ copy อีเมลนะ ผมก็มา
วาง
อ่า อ่า เดี๋ยว อ่ะ ผมก็มาวาง ก็สร้างอีเมลใหม่ ของ Control V จบ มันก็มา เห็นไหม ไม่ต้องไป copy
ต้องมานั่งพิมพ์แต่ละคน
ใช่ใช่ใช่ อันนี้คือการ copy อีเมล ในกรณีที่เขาบอกว่า เออ อยากพิมพ์ ไม่อยากพิมพ์ มีเป็นสิบคน ฉันไม่ต้องมานั่งพิมพ์สิบคนเหรอ อะไรเงี้ย อ่าฮะ โอเค ผมขอปิดเนี่ย เดี๋ยวมันจะงง โอเค ส่วนการ duplicate อีเมล ณ ตอนนี้ต้องใช้คำว่า forward เหมือนกัน แล้ว copy นะ มันไม่มี มัน มัน มันยังไม่สามารถ dup อยู่ ณ ตอนนี้มันยังไม่สามารถ dup copy เนี่ย เนื้อหาเนี่ย เราก็ อ่ะ เราก็สร้างอีเมล อ่ะ สร้างอีเมล วาง pattern เดียวกัน